สวัสดีครับทุกคนครับผมมื้อนี้สิพาทุกคนนะครับมากินก๋วยเตี๋ยวนะครับเนื้อเปื่อยนะฮะเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยที่ผมคิดว่าแซ่บที่สุดนะครับเขตคลองหนึ่งที่ผมกินมานะครับผมสำหรับผมได้พี่น้องเด้อนะครับแซ่บอีหลีบ่ว่าจะเป็นเครื่องปอกเครื่องปรุงทุกสิ่งทุกอย่างนะครับมันพร้อมไปเบิดทุกอย่างนะครับผมแล้วก็เป็นร้านธรรมดาธรรมดานะครับราคาเขาก็จับต้องได้นะครับแต่ว่ารสชาตินี่ที่มันสุดยอดอีหลีครับพี่น้องครับแซ่บคักแซ่บเนี่ยจนผมต้องกินแล้วกินอีกกินแล้วกินอีกนะครับกินแทบทุกมื้อก็ได้นะครับก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยร้านนี้นะครับผมอยู่เลียบคลองหนึ่งนะครับพี่น้องเด้อ ปทุมธานีครับคลองหลวงครับพี่น้อง เส้นเลียบคลองหนึ่งนะครับเทพกุญชร32นะครับปากซอยนะครับ ตรงข้ามเซเว่นได้พี่น้องเด้อนะครับสุดยอดสุดยอดอีหลีนะครับผมสิบอกให้ มาครับพี่น้องครับ โอ้โหนี่มึง สุดๆไปเลยนะครับ
ก็ใช้ผิดได้
ไม่เป็นไร บ่มีผิดหวัง มึงพัก มึงโหระพา
แต่ถ่ายด้วยไม่ถ่าย ดูดิหนูกินแล้วหนูไม่มีอะไรร้องไง นี่ทิชชู่กระดาษสี
มึง กินคู่ครับ ผักโหระพาเนี่ยก๋วยเตี๋ยวเนื้อเนี่ย สุดยอด ไม่ต้องลองลูกไม่ต้องลองมันจะร่วง
ขนาดพูดยังร้องได้เลย
โอ้ยกูจะตีจักบาทซะเนาะ
พ่อถ้าหนูกินยาแล้วกินวันนี้ได้ต่อ
ได้ เดี๋ยวเนื้อร้านโปรด แซ่บสุดละแถวนั้น เบิ่ง เนื้อเปื่อย เป็นไง รีบกินจะได้กินยา
กินแล้ว
อ๋อ
ไม่ได้ เอ๊ะ พ่อ
ยังไง
เอาน้ำมาหน่อย
แป๊บนึง
เอาน้ำใหม่หน่อย ไม่งั้น
การลวกเส้นเพิ่นก็ลวกพอดีพอดีพี่น้องเอ้ยแซ่บขนาด
แถมเสร็จไว้ด้วยครับ
ร้านเดิมร้านเก่า
ร้านแซ่บๆ ร้านอื่นเขาเปิดเพลงกัน ร้านนี้
แซ่บ
เขาเข้าใจเรา
มา
อันนี้มันหนูรู้ว่าเขาชอบ เออ ดูดิใส่พริกเยอะขนาดไหน จริงใส่เล่นเล่น
มันเนี่ย
นี่
เนื้อเปื่อยมันยังฉ่ำเลย เป็นไง ดูทำไมไม่กิน
รดน้ำ
เอามาทะเลเพลง รีบกิน ดูเขาจะเปิดเพลงแล้วรีบกิน
พ่อ ถ้าหนูไม่อิ่มหนูขออันนี้ห่อกลับบ้านนะ ขอก็
ทำไมไม่กินให้หมดเลยอ่ะ เบิ้ง
ไม่ไหว
เบิ้งพี่น้อง ทำไมไม่กินให้หมด เบิ้งเนื้อเปื่อย
เอาแบบน้ำหน่อย
แป๊บนึง ครับ
ต่อไปหนูไปนอนต่อ
มึงเนื้อเปื่อยมีแต่แบบว่าเด็ดๆเลย สุดยอด
เร็ว
แป๊บนึง แซ่บ เบิดละ
เร็ว
สุดยอด
พรุ่งนี้หนูก็ต่อแล้ว
เดี๋ยวให้ ติมไม่กินได้ไหมติมถ้าไม่กินพ่อกินให้ ฮะ ตักน้ำมาเผื่อพ่อด้วยนะ ไม่กินเนื้อ ทำไมไม่ไปเอาเองอ่ะ เผ็ด มาเผื่อด้วยนะ แซ่บ ทำไมกินแล้วไม่เอาให้หมดวะ โอ้ เรียบร้อยพี่น้องแซ่บ